มาแล้วพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ กินไปทั่วครัวลุงหมูครับ ที่เก่าเวลาเดิมเหมือนเดิม ยายป้อมกำลังแซ่บ กับ โหยไก่เนาะ เป็นจัง ไหนมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องไอ้บ้านเนี่ยหัว นี่คือโหยไก่ครับ ก่อนไปทำงานกับเช้าวันเสาร์ เสาร์วันหยุดราชการเพิ่นหยุดเด้ แต่ว่าประชาชนบ่หยุด
ตักมาหมดบ่นี่
<laughs> จังไว้ให้ลูกนะ อืม อืม อร่อยอร่อยปะ
แล้วมื้อคืนคือบ่ถ่ายทำ
ขึ้นไทยทำบ่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีผู้ใดถ่ายให้เด้อ ไม่มีผู้ใดถือกล้องให้ บอกยายป้อมยายป้อมก็ คือสิบ่ สะดวกหั้นนะเห็นบ่ล่ะ คือบ่สะดวกบอกลูกสาวกับลูกสาวก็ก็สิบ่สะดวกคือว่าหั่นล่ะ บ่เป็นหยังเฮ็ดแล้วจังถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ดอก เหมือนเดิมครับมีแก้วบอก แก้วบองพี่น้องแก้วบองมื้อนี้เพิ่มเติมที่โยยไก่ ถือว่าโอเคครับผมเครื่องเคียงหลาย กับอีกหลากหลาย สมุนไพรเฮาก็ใส่ไปเข้าไปพวกขิงข่าตะไคร้นะครับ นี่คือขิงข่าตะไคร้ เอาเลย คำพูดพูดเลยพี่น้อง <laughs> จัดไปเลยครับลุงหมู อืม ครับครับ มี เอฟ ซี ถามว่ายายป้อมเป็นหยังคือบ่ค่อยเว้า ไม่กินบ่ ข้าจะกินอยู่บ่ กินไปนำเว้าไปนำแล้วเนาะ
บ่มักเว้า
อืม บ่ถนัดเว้า
บ่แม่นเป็นคนผู้เว้า
อ๋อ มันเป็นคนมักเว้า
อืม
เหรอทำการอย่างเดียวเล่นบ่
เว้าหลาย
บ่เป็นหยัง พูดน้อยแต่ต่อยหนัก มันจะมีพวงนมไก่อยู่ <laughs> พวงนม โอ้แซ่บพี่น้อง กินยามใดแซ่บยามนั้น นั่งกินอยู่นี่มา มันเป็นน้ำมันเฮ็ดกับข้าวบ่ ของลุงหมูนี่ ลุงหมูมาเปลี่ยนสูตรเฮ็ดอาหารใหม่ครับ จะบ่ใส่ผงชูรสแล้วก็จะบ่ใส่ พวกผงนัวต่างๆเลย มันก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักดอกว่าเนาะแต่ว่าถ้ากินลุงหมูก็กินคือกันเนี่ย ชนิดที่ว่ากินผงชูรสห่วย แทนน้ำตาลแทนหยังไปพุ่นแล้ว โหยไก่สิบ่ค่อยมีน้ำนะครับ จะไม่ค่อยมีน้ำ แต่ว่าไก่สุกสุกชั่ว <laughs> เอาไปเลยยาย ยังมื้อเช้าแดดแอมจ้ำ เจ็ดโมงครึ่ง เป็นเราก็ไปเฮ็ดงาน บางคนก็ตั้งกินแล้วครับ กินเลยจะแบ่งไว้ให้ลูกอยู่ เฮ็ดไว้แต่มื้อคืนนะพี่น้องมื้อคืนกินบ่เบิดก็แล้ว เอามาอุ่นใหม่ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวครับ บ่ได้มาไว้ มื้อใดได้มาก็ ได้กินข้าวเหนียวก็ได้ให้กินข้าวสวยเอา ตอนเช้าๆเราต้องกินข้าวครับ จั่งสิมีกำลังมังชา ท้องบ่ว่าง บางคนกินกาแฟเด้ ตอนนี้ลุงหมูก็ต้มน้ำร้อนขึ้นมากินน้ำร้อนซื่อๆกาแฟเบิด จะได้หาซื้อมาไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ยยายป้อมเด้อเรียบร้อยแล้ว จัดการให้เบิดได้ยาย เสียงขวด กอดๆนะครับพี่น้อง แบ่งว่าเราแซ่บ เราแซ่บฝีมือลุงหมูเมื่อวานเราเฮ็ดเด้ข้าวผัด เมื่อวานเราเฮ็ดข้าวผัดใส่นี่ล่ะแจ่วบองเนี่ยพี่น้อง เข้ากันขนาด <laughs> ข้าวผัดแจ่วบอง สุดยอดในความแซ่บครับ
ไก่มันหยาบ
มันคุมไฟบ่ได้เลยเพราะมันล่มเมื่อคืน ใจมันเลยยาม นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆไปเบิ่งน้ำก่อนนอกบ้าน อันนี้กินอยู่ในครัวครับ กับยายป้อม เอาคลิปหน้าพ้อกันไว้นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ